ให้มีสาระความรู้
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมนะครับ การตัดแต่งกิ่งหม่อนไหมนะครับผม
โอ้
หม่อนไหมที่แม่แตงครับผม
เชียงใหม่หรือเปล่าครับ
แม่แตงครับ
อ๋อแม่แตงครับ
ที่ชลประทานแม่แตงนะครับผม วันนี้
ฝึกงานนะครับวันที่
มาฝึกงานวันที่2ครับผม มาเรียนรู้กันครับ
ตัดแต่งกิ่งนะครับ
ตัดแต่งกิ่งด้วยวิธีมี
หนึ่งครับกรรไกร
2เลื่อยนะครับเลื่อยนี้จากจีนครับผมของ
กรรไกรครับจากไหนครับ
ถ้าเป็นของดีต้องจากญี่ปุ่นครับเจแปนครับผม
การใช้กรรไกรนะครับผม ตรงนี้จะเป็นคมนะครับเวลาเรางับก็คมก็จะดันไปทางนั้นนะครับฝั่งตรงข้ามกันนะครับ การตัดง่ายๆเลยนะครับ การตัดกิ่งนะครับต้องเฉียง 45 องศานะครับเพื่อป้องกันน้ำขังและจะเน่านะครับ โดยการตัดนะครับ ต้องใช้มือซ้ายนะครับดันเพื่อออกแรงนะครับผลักจะได้ไม่เปลืองแรงในการงับหรือหนีบนะครับ1 2 3
โอ้ ชัดแจ๋วครับชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
เต็มหัวเลยครับอีกครั้งนะครับอีกครั้งนะครับ
ชัดๆครับ
ชัดๆครับ
ช้าๆครับชัดๆช้าๆเดี๋ยวครับชัดๆช้า
ๆครับผม1 2 3ครับนี่ครับ
ถ้าตัดเสร็จนะครับในเป็นแบบนี้นะครับต้องทาด้วยปูนขาวนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราหรือแบคทีเรียนะครับที่จะเข้ามาทำลายกิ่งได้ครับผม
ทรงพุ่มที่สวยงามเป็นลักษณะไหนครับคุณเมียครับ
ต้องเป็นทรงพุ่มจ้องครับผมหรือว่าล่มนะครับผม
เป็นต้องตรงกลาง
ต้องตรงกลางต้องสูงครับแล้วก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้โล่ง
นะครับ
โล่งครับผม
กิ่งเสียดๆก็ตัดต้องอะไรกิ่งเก่าอะไรก็ว่าไปแค่นี้ก็จบแล้ว
การตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับ <coughs> เราต้องดูกิ่งก่อนนะครับว่ามีรอยแผลเก่าหรือเปล่ามีกิ่งเก่าหรือเปล่านะครับถ้ามีกิ่งเก่าเราต้องตัดออกนะครับเพื่อจะให้มีการแตกทรงพุ่มใหม่ครับ
ครับผมเพราะว่า
เอาเลยนะครับผมช้าๆชัดๆนะครับมาดูกันครับผม ต้องตัดเฉียงๆนะครับ
ครับผมโอ้ความรู้นี้สอนได้ยันลูกหลานนะครับจาก
นี่ครับ
จากผอ.ศูนย์นะครับผอ.
เนี่ยครับเป็นแบบนี้นะครับผอ.ศูนย์เป็นคนสอนพวกผมมาครับผม
จบพืชไร่นะครับ <laughs> พอแล้วพอแล้ว